ตั้งแต่ปวชหนึ่งจนถึงปวชสาม ต่อที่วิทยาลัยของเราก็มีพอสมควร แล้วก็ความเป็นผู้ที่มีความรู้ระยะสั้นที่เรียกว่าวิทยาลัยสารพัดช่างมาก่อนนะครับ วันนี้ผอ.ก็เห็นมีวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ไปสู่ตลาดแรงงาน นะครับ ในการเรียนเราจะต้องได้รับวุฒิการศึกษาปวสใช่ไหมครับแล้วเรานะครับ ในการเรียนม.ปลาย ในการเรียนสายมัธยม ก็จะต้องมีการสอบเอนทรานซ์สอบแข่งขันกัน เขาใช้ระยะเวลานานที่เราจะได้ทำงานใช่ไหมฮะเรียนอยู่ที่เนี่ยสองปี หนึ่งปีจะอยู่กับเราอีก ที่จะไปต่อปวสหนึ่งเนี่ย ปวส นะครับ ซึ่งงานไปด้วยแล้วก็ได้เงินเดือน ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคน วันดีของพวกเราอยากจะให้ นะครับโอเค
ผมมือดังๆครับนะ
นะครับ
ความสำเร็จ
ถือว่าความสำเร็จของพวกทุกท่านนะครับ ครูบุคลากรคณะผู้ดำเนินการทุกท่าน
การอยู่ต่อนะครับผมจะมอบ ปวช สาม ได้แก่ ขอเสียงดังๆอีกครั้งครับ ครั้งครับ จะสำเร็จการศึกษาในปีนี้ครับรอฟังข้อมูลดีๆนะครับ จากสวัสดิการและคุ้มครองกาฬสินธุ์ฮอนด้าคาร์จำกัดครับ ที่ วิทยากรในจังหวัดกาฬสินธุ์ และก็สิ่งที่สำคัญนั้น จะไม่ได้โดนหลอก
เวลาคนใจกล้าก็เพราะผ่านการอดทน เรียนท่านผู้อำนวยการ แรงงานผู้แทนจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะวันนี้มีโอกาสดีๆนะคะที่ได้มาพบกับน้องๆที่น่ารักทุกคนในวันนี้นะคะ รูปสี่รูปให้น้องๆเลือก จินตนาการไปพร้อมสี่เหลี่ยมสีเหลืองใหญ่ขึ้นมาอีก รูปที่สามขอดูมือคนที่ชอบรูปสามเหลี่ยมหน่อยเลย ขอดูหน่อย ยกสูงๆหน่อยแล้วเนี่ยกำลังจ่อภาพมาแล้วนะคะโอเคค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปดูที่เพจ Facebook เราสามารถพิมพ์ไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
อันนี้ปวชเนาะแล้วปวสที่เหลือเป็นปวสทั้งหมดใช่ไหมคะปวปวช ปวสสาม พี่ถามหน่อยอยากไหม ไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนะ เนาะอ่ะพี่ถามนิดนึง ค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดกาฬสินธุ์ น้อยสุดคือ ทำงาน
เท่าไหร่นะ
สามร้อยสามสิบแปด
สามร้อยสามสิบแปดบาทถูกต้อง มอบ ปรบมืออ่า ครับ ทุกคนที่ก้มหน้า จัดหางานจังหวัดซึ่งผ่านไปแล้ว สามสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดก็ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
จุดไคลแม็กซ์ของพวกเราแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
นะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองสงเปลือย นะคะตั้งอยู่อำเภอยางตลาดติดกับโรงพยาบาลยางตลาดเลยค่ะน้องๆท่านใดที่สนใจนะคะสมัครงานผ่านสาขาก็ได้หรือสมัครงานผ่านในเมืองก็ได้นะคะบริษัทที่
กว่า แล้วมีเงินสะสมให้ด้วยนะครับ มีสหกรณ์ออมทรัพย์ มีเงินกู้ฉุกเฉิน มีเงินกู้สามัญนะครับ สามารถดำเนินตัวเราอยู่ได้สบายนะครับมี
น่าจะไม่มีทุกคนน่าจะคาดว่าจะจบแล้วนะคะ ซึ่งเรา จบคือวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ประกาศเกรดเรียบร้อยแล้วใครติดศูนย์ขอรอ จะต้องแก้ภายในกี่วันคะใครรู้บ้าง ภายในกี่วัน ตึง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 อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วซัมเมอร์ ถ้าติดแล้ว ติดลูกเพื่อที่จะเช็คว่าภาคเรียนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของคุณได้เกรดอะไร นะคะ
ต้องเซ็นผ่านงาน อะไรครับ ห้องสมุด งานการเงินใช่ไหมครับใครที่ยังติดค่าเทอมอยู่ต้องเคลียร์ให้เสร็จให้เรียบม หก มาม หกต้องนำมาแล้วก็แนบกับเอกสารสิ่งที่สำคัญ
ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตังวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมีนาพุทธตังสุเมอิอิมีนางพุทธสังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหทุสุปินังหกันตังธรรมมนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหทุสุปินังหกันตังสังฆานุภาเวนวินัสเมนตุ สาธุเอามามัดแขนในภาพตัสสะ ภะคะวะโตอะขวัญไว้จึงสู่ขวัญเจ้าผู้เกิดกันเรื่องลีทั้งเศรษฐีถวยทา จึงก็มาเจ้าเส้นเพียงเอาควันมาผู้มี ผล มาสุขคุณสวยเหลือผู้อยู่กำไฟใต้เหม ขวัญลานเจ้าเด้อสิสามสิบ เพิ่นก็บอกกะจากหาทานีข้าทาบ่จินเย็นก็เป็นดีเล เหมือนพระศรี
หาร ครูอาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่ ใครที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะปวสสองนึกถึงแม่ค้านะครับร้านดอกแก้วหลายๆร้านครับร้านยายส่งนะครับวันนี้เป็น ที่จะเข้าไปสู่สถานประกอบการ สถานศึกษาแห่ง บุคลากรเข้าสู่โลก และพร้อมที่ท่านรองเพียงแขพิพิธไหท่านรองมานพภูทองขาว บุญชนะวิชาคน วิชางานให้กับพวกเราให้ศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เข้าสู่โลกภายนอก แล้วก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ ศึกษาแห่งนี้สถานศึกษาที่มีแต่ความรักเมตตา ให้กับลูกศิษย์ชาววิทยาลัยสถานศึกษาแห่งนี้ยังอยู่ที่เดิม นึกถึงเมื่อไหร่ให้กลับมาหาได้ ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ของเราด้วยครับ
เด้ออย่าใช้เอาไปต่อยอด ต่อยอดเลขท้ายสามตัว ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไป ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ นะคะขอให้มีความสุขความ
อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี อาจารย์นราทิพย์นะครับ การศึกษานะครับ
ต่อยอดนะลูกนะต่อยอดครอบครัว
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการยื่นคำร้องขอแก้ นักเรียนนักศึกษาให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับร่วม นี้คณะผู้บริหาร นะครับไม่ได้ทอดนะครับ ท่านผู้อำนวยการอรุณเลิศอุดมโชคครับถึงแม้ว่าภารกิจของท่านจะมีมากแต่ว่า